ชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นได้ ผมคนรักวัวเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
เห็นความรู้สึกของป๋าเนี่ยเขาอยากจะระบายออกมา อยากจะตื้นมันตื้นตันนะป๋านะ
แม่ ใช่ราคาเกษตรไม่ช่วยเลยก็เสร็จดิอย่างนี้ค่าเกณฑ์เท่าไหร่5,000 ฝา 8,000 อยู่ไม่ได้ปุ๋ยตันเท่าไหร่
ครับ ครับ
12,000อยู่ได้ไหมพี่วะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพาทุกคนมาที่ฟาร์มวัวแห่งหนึ่งอยู่ที่ปราจีนบุรี นะครับ ที่นี่นะครับท่านมีเหตุจูงใจนะครับ กับการเลี้ยงวัว กลับมาเลี้ยงวัวเพิ่งเลี้ยงได้2 ปีนี่แหละ ก่อนหน้านี้เคยเลี้ยงแล้ว แล้วก็ขายไปแล้ว แล้วก็ไปทำงาน เป็นลูกจ้างเขานะครับปลดเกษียณออกมา แล้วก็กลับมาเลี้ยงวัว แต่ก่อนหน้าเลี้ยงวัวเนี่ย ในขณะนั้นก็ยังทำงานปลูกพืชปลูกผัก ทำสวนอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ราคาตกต่ำมากนะครับ ไปพบกับท่านได้เลยครับ ท่านลุงสวัสดีครับ
ครับ
ท่านลุงแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ผมชื่อนายชาญศรีจันทร์ครับ
ครับ อยู่ที่จังหวัด
อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ
ปราจีนบุรี
ครับ
อำเภอ
อำเภอศรีมโหสถ บ้านโคกพนมดีครับ
แล้ว บ้านโคกพนมดี มาเจออุปสรรคจากการงาน แล้วก็มาเจอเรื่องของการเกษตร นี่แหละทำให้ป๋าเนี่ยหันมาเลี้ยงวัวป๋าอันดับแรกเลยครับ มีแรงจูงใจยังไงถึงได้มาเลี้ยงวัวนะครับ
ก่อนนั้นผมก็เคยเลี้ยงมาก่อนไง
ครับ
เลี้ยงมาก็ ซื้องัวมา10 ตัว
ครับ อ๋อก่อนนี้คือย้อนไปกี่ปีครับป๋าครับ
ประมาณสัก เกือบ20 ปี
โอ้ย้อนไปเกือบ20 ปีเมื่อก่อนเลยนะเคยเลี้ยงวัวอยู่แล้ว
ครับ เลี้ยงงัวอยู่แล้ว
แล้วกลับไปทำงาน
แล้วก็ออกไปทำงานทำเกษตรเนี่ยแหละ
เอาไปทำงานแล้วก็ถ้าทำงานด้วยทำเกษตรด้วยเหรอ
ครับ
ทำเกษตรก็คือปลูกมัน
ปลูกมัน แล้วก็ปลูกข้าวโพด
ปลูกข้าวโพด
ครับ
พื้นที่กี่ไร่ตรงนั้นตอนนั้น
10 ไร่
10 ไร่ และตอนนี้ครับ
ตอนนี้ปล่อยไปเลี้ยงวัว
ปล่อยให้เลี้ยงวัวอย่างเดียวเลย
ครับ
โอ้โห แล้วมันเกิดวิกฤตยังไงครับป๋าถึงได้เปลี่ยนแนวคิดแบบนี้
ต้นทุนมันสูง
ต้นทุนของ
ปลูกมัน
อ๋อ
ฉีดยา
ครับ
กะลอน800 700ยาฉีดยา
พูดไปแล้วจะซึ้ง
โอ้แล้วราคาแล้ว
พูดไปแล้วน้ำตาจะไหล
ก็ อันนี้นะ หนึ่งแต่ก่อนนั้นมันหัวไม่เน่าใช่ไหม
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ยิ่งไว้ยิ่งหัวเน่า
อืม
แล้วสาเหตุเน่าเพราะอะไรไปปรึกษาเกษตรเกษตรก็ไม่รู้เรื่องเน่าก็เป็นเพราะดินเพราะอะไรเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
ครับ ครับ
เออ
คือเจอปัญหามาทั้งปีเลย
โอ้เจอมา3 ปีผมท้อเลย
เจอมา3 ปีท้อเลย
ท้อเลย
ไม่จะเป็นเรื่องราคาด้วย
ใช่
ปุ๋ยด้วย
ใช่ ข้าวโพดเนี่ยผมทำไร่ละตัน 2นะตอน1 ไร่ผมทำ
โอ้โหแสดง
ยังไม่เหลือเลย
งามมากเลย
งาม
ปุ๋ยนี่ไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ต้องห่วง
โอ้โห
ฉีดยาเนี่ย4-5 ครั้งอ่ะ
ครับ
มันไม่เหลือแล้วเพราะคือว่าหนึ่งเราไม่ ใช้เครื่องจักรอย่างเดียวนะ เราไม่ใช้แรงเราทำเลยเนี่ยใช่ป่ะ
อืม
จ้างเขาอย่างเดียวเงี้ย
อ๋อ ชีวิตรันทดไหมตอนนั้น
โอ้ผมก็รันทด <laughs> ท้อ
ท้อเลย คิดยังไงกลับมาเลี้ยงวัวครับป๋า
ก็ คิดไปคิดมามันสู้วัวไม่ได้
อืม
คือว่าเราก็ลงแรงไป คือมันเดี๋ยวนี้มัน เราไม่ได้ตัก
ปัจจุบันเนี่ยตอนเนี้ยมีวัวอยู่กี่ตัวครับป๋า
ตอนเนี้ย10 ตัว10 ตัวเนี่ย
ตอนนี้ของเราอยู่10 ตัวเลี้ยงรวมกับพ่อผู้ใหญ่เนาะ
ครับ ก็
ของเราตัวเองเนี่ยมี10 ตัวแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นไหมดีกว่าไปทำไร่ไหม
ก็ดีฝ่า
ดีกว่าเนาะ
ครับ
แล้วก็รายได้เป็นยังไง
ก็ได้
เงินเก็บ
ก็พอได้นะ
ก็พอกินพอใช้ไป
ครับที่มาใช้ไม่เป็นหนี้ครับ
แล้วก็ยังเหลือเป็นตัววัวอีก
ครับ
นั่นแหละคือสิ่งที่เรา
ภูมิใจ
หนึ่งเราไม่ได้ลงทุนเพิ่ม
ที่มันยังเหลือไง
เอาคือครั้งแรกลงทุนไปเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ตอนปัจจุบันเนี่ยนะผมลงทุนไป300,000เนี่ย
อ๋อที่ว่าชุดนี้นะ
10 ตัวชุดเนี้ย
ที่ว่า2 ปีที่แล้วเนี่ยนะ
ครับ
300,000นี่คือเก็บกินยาวๆเลย
ครับ
แล้ววัวเราก็งอกมาขายไปแล้วก็ยังกินอยู่
ใช่ใช่ ใช่ตัวเมียเก็บไว้ทำแม่พันธุ์ต่อ
นี่แหละครับคือ เหตุจูงใจที่ป๋าได้มาเลี้ยงวัวอีกรอบนึง
ครับ
นะครับแล้วเรื่องอาหารการกินล่ะป๋ายากไหม
ก็ไม่ยากครับ
วัวพันธุ์นี้วัวฤดูนี้อาหารการกินเป็นไง
ก็มันก็กินหญ้าดีนะมวย
กินหญ้าดี
กินหญ้าดีแล้วก็
ไม่ถือว่าสิ้นเปลืองมาก
ไม่สิ้นเปลืองมาก
กินหญ้าตามทุ่งเรานี่แหละ
ใช่ยามทุ่งเนี่ยไล่ ไปทุ่ง
อ๋อ
หน้าฝนหน้าสวนก็ไปเลี้ยงที่สวนเรามั่งแล้วก็สวน
ครับ
มีที่บ่อหูรังบ่อที่เขาขายนะ
ครับ
พวกบ่อหูรังก็มาซื้อกันนะ ก็เลี้ยงตามนั่นนะขี่เฟื่องไป
แล้ว ก็ถือว่าไม่ยุ่งยากเรื่องการกินแค่เรามีเวลาอยู่ดูแลเขาหน่อย
ไม่ ใช่ใช่
มีเวลาเลี้ยงเขาหน่อย
เก็บขี้ออกจากเล้าทำความสะอาดเขา
ครับ
แล้วก็เอามาตากขายได้เนี่ย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นวัวพันธุ์พื้นเมืองกลางๆนะป่ะเนาะ
ครับเมื่อสายกลาง
ไม่เล็กเนาะ
ไม่เล็กไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ดูแลง่าย
ดูแลง่าย
และเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่
ก็ไม่ค่อยมีมากอะไร
พูดง่ายว่าตั้งแต่เรา เลี้ยงมาเนี่ยครับเจอปัญหาไหมเรื่องของการ รักษาเรื่องยาเรื่องอะไรเงี้ยครับ
มันมีลำปีมาไงชุดปีที่แล้วนะ
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
คือทั่วไปหลายคนรู้แล้ว
รู้แล้ว
ว่าลำปีมานอกนั้นก็
ครับ
ปากเท้าเปื่อยธรรมดาแทบจะไม่มีเลยมั้งปากเท้าเปื่อยมีไหม
แต่ ถ้าไม่มีเลยเนี่ยเพราะผมเก็บขี้ออกตลอด
อ๋อและเรื่องของวัคซีนเราฉีดเป็นประจำไหมป๋าที่นี่
ฟอกสะอาด ก็ฉีดนะ เดี๋ยวเขาจะมาฉีดเนี่ย
อ๋อ
ป้องกันไงปากเท้าเปื่อย
เขามีผู้ดูแลเรื่องของเรื่องนี้มาดูแลด้วย
ครับของบริษัท
ให้เราเลย
บริษัท
โอ้โหนี่ครับคือคล้ายๆจะบอกว่าเปลี่ยนวิกฤต แล้วก็หันมาพลิกเลี้ยงวัว จนตัวเองถือว่าตอนเนี้ยไม่ลำบากแล้ว อยู่แบบสบายๆไม่ต้องลงทุนเพิ่มเงินยังเหลืออยากขายเมื่อไหร่ก็ได้ตัวนี้เก็บเลี้ยงสบายๆเนาะ
ครับ ขายได้ก็ได้
โอ้โห
ติดตัวนึงมัน 300,000 กว่าแล้วเดี๋ยวนี้
หมดฝูงนี้เลี้ยงคนเดียว
ใช่
บางทีก็มีหลานน้อยไปช่วยด้วย
ครับ
หลานน้อยไหนหลานน้อยเนี่ย นี่ไงหลานน้อยหลานน้อยไปจ้างคุณลุงคุณตาจ้างเลี้ยงวัววันเท่าไหร่ลูก
วันละ20
วันละ20 บาทโอ้โหเก่งจังเลยหาเงินได้แล้วตัวแค่นี้วันละ20 บาทเลยแล้วหนูได้เท่าไหร่ครับ
20เหมือนกัน
20เหมือนกันครับโอ้โหเก่งจังเลยเอาเงินไปทำอะไรครับลูกเอาเงินไปทำอะไรเก็บ
เรียน
เอาเงินไปโรงเรียน โอ้โหเก่งจังเลยเก่งตั้งแต่เล็กๆเลยเนี่ยอนาคตเนี่ยนักธุรกิจ100 ล้านนะเนี่ย หาเงินวันที่เหี่ยวเอาเงินไปโรงเรียนเอาไปซื้ออะไรลูกเอาไปซื้ออะไรซื้อขนมให้สาวๆไหม ซื้อขนมให้ใคร ซื้อขนมให้สาวๆ
ซื้อขนมกินเอง
แน่นอนเลยยิ้มแบบนี้
ซื้อขนมกินเอง กินเอง
อ๋อกินเองนี่ไงนี่ไงนะครับ คุณตาเขาคุณลุงเขาก็ฝึกหลานนะครับให้ไปเลี้ยงวัวช่วยด้วยนะครับก็เป็นธุรกิจครอบครัวเนี่ยโตมาเนี่ยผมว่า นะ เขาก็จะมาบริหารให้เป็นบาร์มันป๋ามีแนวคิดว่าจะเลี้ยงเป็นบาร์มันเลือดร้อยไหม
เนี่ยคิดเดี๋ยว
เคยมีความคิดแบบนี้ไหม
ถ่ายพ่องัวนี่ออกจะหาซื้อเลือดร้อยมาสักเนี่ย หา
ไม่ใช่หมายความว่าเลี้ยงเลือดร้อยทั้งฝูงเลยอย่างเงี้ยครับ
แต่พอผมไม่อยากเลี้ยงถ้าเลี้ยงเลือดร้อยหมดแล้ว
ครับ
จะไปขายให้ใครอ่ะ เพราะว่า ใครก็เลี้ยงเลือดร้อยเลือดร้อยหมดใช่ไหม
ครับ
เพราะเลือดร้อยมันเขาเป็นตีเป็นงัวเนื้อเขาตีเป็นงัวเลี้ยงใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่อย่างผมเลี้ยงผมตีเป็นงัวเนื้อก็ได้ เลี้ยงขายเนื้อ
อันนั้นคือพูดง่ายเรายังไม่ถึงมองถึงจุดนี้
ครับ
เราเอาแค่ประมาณเอาตลาดคว้าถึง
ใช่ใช่
ไม่ต้องดูแลยากและอย่างนี้ดูแลยากไหม
ไม่อยาก
ไม่ยากเลย
ครับ
อ๋อเรื่องนี้ก็แค่เรื่องการกินการนอนกันอยู่ก็อย่างนี้เลย
ใช่
หลังคา
<laughs>
นี่ลงทุนเท่าไหร่ป๋าบอกได้ไหม
ได้โอ้ประมาณ5-6 หมื่นครับ
ประมาณ 50,000 ก็อยู่ได้แล้ว
ครับ
เป็นหลังคาข้างบนสังกะสีตีคอกด้วยไม้เนาะ
ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นพอดี สำหรับวัวรุ่นนี้ในแนวนี้ไซส์นี้เกรดนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
พอดี และเรื่องอาหารการกินของเรื่องยาเรื่องยาก็ไม่ได้ดูแลมากมาย
ไม่มากมาย ซื้อไปก็ไม่เสียหลายหรอกเนี่ย งัวลักษณะนี้ ซื้องัวแล้วต้องดูรูปทรงด้วย
อ๋อ
นี่ซื้อมา40,000นี่เนี่ยแม่เนี่ยซื้อมา40,000อยู่
นานยัง
ซื้อมายังนางๆอยู่เลย
อ๋อยังเป็นสาวๆโอ้ได้รู้แล้ว
ออกลูกมาตัวเลยอ่ะ
ซื้อมาเป็นวัวสาวมาบ่
ซื้องัวสาว นี่ก็ซื้อเป็นงัวสาว
บ่ามาทับเองบ่ทับแท้บ่ทับ
ทับเองพ่อนี้ทับ
ฮะ
พ่อนี้ทับพ่อนอนอยู่เนี่ยออกมา เนี่ยซื้องัวซื้อลักษณะนี้อย่างเดียวพอ เพราะเป็นงัวสองสันนะ สองสันมันจะล่ำมันจะดี ให้ลูกดี ลักษณะงัว หาได้งั้นเนี่ย
ดูมันตันดีนะตานะ มันเริ่ม มาทางมั่นแล้วมั้งเนี่ยปาเนี่ย
มามั่นแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นทางมามั่นเยอะแล้ว
เอ็นดูมามั่นเนี่ย ต้องพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อย
อืม
นี่ซื้อมาตัว40,000นี่ตัว
ครับ
นู่นตัว ไหนตัวซื้อมา120,000อ่ะ
ซื้อมา3 ตัว
ตัว
120,000
นี่งัวสาว
ตัวโครงดำๆเนี่ย
เราก็จะหา
แล้วเอาจริงๆวัวอยู่ที่นี่ด้วยกันเนี่ยป๋าจำวัวทั้งหมดเลยได้ไหม
ได้
จำวัวตัวเองได้ไหม เหรอไม่หลง
ไม่หลงลงได้ไงเลี้ยงทุกวัน หายไปยังรู้เลย
หายไปยังรู้เลย ว้า พวกนอนก็นอนพวกเยี่ยวใส่ก็เยี่ยวใส่กันเอา
มันยากง่าย
เข้าไป
เพราะหน้านี้มันหน้าแรงเอาขี้มันไง
นี่เราขายปุ๋ยด้วยเหรอ
ขายกระสอบ30 บาทก็ออกไปทันขายไป
ขายปุ๋ยด้วย
200-300 ลูกก็เนี่ย
โอ้กระสอบละ30นั่นก็คือรายได้เพิ่มไปอีก
200-300 ลูกแล้ว ใช่
กระสอบละ 30เองขี้วัวไม่ผสมเลยนะ
คือ ไม่ผสมเลยนี่
ใส่ขี้วัวล้วนๆเนี่ย
ขี้วัวล้วน
30 บาทเอง
ครับ คือว่าเรา ต้องความสะอาดจากคอกไงเก็บออกมา อีกตัวนี้ซื้อ19,000ได้ขายลูกไปแล้ว25,000เนี่ยแล้วได้ลูกอีกตัวไง ได้ลูกได้แม่
ครับ
ซื้อ19,000
ใช้ระยะกี่ปี
2 ปีเนี่ย
แม่กับลูกได้มา19,000เลย ตั้งแต่2 ปีที่แล้วล่ะ
2 ปีเนี่ยแล้วขาย
2 ปีที่แล้วอุ้ย
ลูก25,000แล้วยังเหลือแม่
ยังเหลือแม่
แล้วก็ยังเหลือลูกอีกตัวออกลูกใหญ่นะ
ครับลูกอยู่ไหนในนี้เหรอ
นี่นอนอยู่เนี่ยนี่นู่นนอนอยู่เลียเนี่ยตัวนั้นน่ะ
อ๋อ โอ้โห
เลียน่ะลูกเนี่ย
นี่คือผลกำไรของการ ผลกำไรที่เราได้มาเรื่อยๆ
ได้มาเรื่อยๆมันงัวมันได้มาเรื่อยๆ มันไม่ได้รุนแรงเรา ก็ทำไปเลี้ยงไป
สำหรับที่นี่วัวเยอะๆแบบนี้ คุณลุงใช้ผสมจริงไหมผสมเทียม
ผมจริงเนี่ยพ่อนอน
ผสมจริงเลย
ผมจริงเลย
นี่พ่อพันธุ์ ใช้พ่อพันธุ์เดียวเลย
พ่อพันเดียว
ใช้มากี่รุ่นแล้วตัวนี้
ใช้มา2 รุ่นนี้แล้ว
ใช้มา2 รุ่นแล้ว นะครับใครชอบคลิปแนวนี้นะครับทุกคนนะนี่ก็คือแล้วป๋าสมมุติว่าผมเนี่ยอยากจะเริ่มต้นเลี้ยงวัวหรือว่าพี่น้องของเราเนี่ยอยากจะเริ่มต้นเลี้ยงวัวเนี่ย ป๋าคิดว่าต้องลงทุนเท่าไหร่ดี
เอาสัก5แม่ก็ได้ทุนน้อยนะ5แม่
ห้าแม่นี่พอดีพองามเลย
ครับ พอดีพองาม
คือค่อยๆเลี้ยง
ค่อยๆเลี้ยงไป
ค่อยๆเริ่มต้นไปแต่เรื่องของลงทุนเนี่ย
ครับ
ลงทุนอยู่แล้ว
ลงทุนอยู่แล้ว
นะ
ลงทุนแล้วแม่มันนะ
ห้าแม่นี่ก็ประมาณเท่าไหร่
แล้วแต่เราซื้อ
ห้าโอ้ ก็ประมาณ 200,000 กว่าเหมือนกันเนาะ
200,000 ฝาเหมือนกัน
นั่นแหละคือ การลงทุนทุกครั้งมีความเสี่ยงเนาะป๋าเนาะ
ใช่
เราต้องมีความรู้
เราลงทุนเกษตรได้ยังกล้าลงไง
ครับ
ลงทุนเกษตรก็ไม่ใช่น้อยนะ
ครับโอ้ละ
ผม พอเกี่ยวไปก็หมดแล้ว
ครับ ค่ายากินหมดค่ากินกินหมด
ค่ายาหมด ค่าเช่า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 ใหม่ก็ต้องไปกู้ธ.ก.ส.อีกอ่ะมันเป็นอย่างนั้น
ลงทุนใหม่อีก อ๋อ นั่น
นี่เรื่องจริงนะ
ครับ <laughs> ป๋าพูดไปเขาก็น้ำตาจะไหลไปนะครับทุกคนเพราะว่าเขาอึดอั้นตันใจเนาะ
<laughs> มัน
จริงๆก่อนหน้านี้ผมคุยกับป๋ามาสักระหนึ่งฮะ สักระยะหนึ่งนะครับสักพักหนึ่งแล้วประมาณเกือบชั่วโมงได้นะแล้วผมเห็นความรู้สึกของป๋าเนี่ยเขาอยากจะ ระบายออกมาอยากจะตื้นมันตื้นตันนะป๋านะ
แม่ ใช่ราคาเกษตรไม่ช่วยเลยก็เสร็จดิตอนนี้ค่าเกณฑ์เท่าไหร่
อืม
5,000 ฝา 8,000 อยู่ไม่ได้ปุ๋ยตันเท่าไหร่
ครับ ครับ
12,000อยู่ได้ไหมพี่วะ
โอ้โหปุ๋ยตัน 12,000เข้าเวียนละ 5,000
8,000
คือสลับกันเลย
ตัวต่างกันมาก
<laughs> โลกนี้ ปุ๋ยแพงกว่าข้าวอีกครึ่งๆเลย
ครับ
โอ้พูดง่ายว่าคนทำนาทุกวันนี้ก็ลำบากมากถ้าทำทางทำงานนาเดียวแทบจะเอาเงินมาใช้หนี้ธ.ก.ส.แล้วกลับไปกู้ใหม่ประมาณนี้เลย
ลำบาก ใช่เสียดอก
ถ้าเราไม่มีวิธีคิดที่จะ พัฒนาการเงินใหม่
ใช่
เราก็จะอยู่อย่างนั้นแหละใช่ไหม
เราไปกู้มาก็ต้องเสียดอก ทีนี้เรามีทุนสักก้อนหนึ่งผมบอกว่าผมมีทุนก้อนผมหมดมาซื้องัวหมดเลย
โอเคครับป๋าสำหรับวันนี้เราก็คุยกันมาสักระยะหนึ่งขอบคุณมากนะครับป๋าครับ แม่วันนี้นะครับเอาละครับเพื่อนๆทุกคน ถ้าเพื่อนๆทุกคนนะครับ คิดว่า ดูคลิปนี้แล้วมีพลังที่จะทำ เนาะก็ ตัดสินใจหาความรู้เพิ่ม นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามไว้นะ EP ต่อไป EP หน้าเราจะไปคุยอะไรกับใครเรื่องราวของวัววัว แบบนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ